เป็นตาหนาย
โชว์แน่โชว์แน่ ยกขึ้นเลยยกขึ้นตรงนี้
โซ่ โซ่ขึ้นเออ้
โอ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละยกมือสองนิ้วข้างนั่นพ่อม
อืมเอาวันนี้เอาไปพุ่นบัดนี้ จับปลาเก่งครับ
เอาซะด้วยนี่ เออใช่ละ แล้วไปเกี้ยงนี่เพิ่นนี่ ลูกพ่อใหญ่ตรวจเนาะ
เสียเสียขาว มันยายแดง มันยายแดง
แดงก็ว่าอยู่น้ำมือ
กูเอาให้ยีแดงเลี้ยวอยุศาสตร์ไปหามึงอยุศาสตร์
อิหยัง
แซ่บอ่ะ เออ
แย่แดงก็ว่าอยู่น้ำมือ
อยุศาสตร์อยุศาสตร์ ไปก็ออกที่ลง
แย่แดงไม่ใส่กัน
เอาเราสิใส่ปลายังอยู่รอบ
เอาละนะเจ้าแล้วก็ถือนั่นมันพันเนี่ยออก
ใช่แย่งไป
ยังอยู่นั่นเด้
บางนานบางมุขเขาไปกับยายน้อยสองคนละไปจี้มาหันนู่น
ใส่นี่ละไว้ ทั้งนั่นเด้ เนี่ย ของยัง ทั้งแดงแล้ว
จับปลาได้ยักตัว มันนี่จับปลาได้ยักตัวมันนี่ ฮะ
หลานข่อยซื้อปลาปลาอยู่เออ
ฮะ
บ่ได้เจอ
บ่ได้เจอ โอ้นี่เราบ่ได้เจอเลยครับถ้าเราเจอนี่เราสิบอกได้อยู่
ปลาข้อบ่ลูก คุณอาจารย์ดิ้นง่วงง่วงอยู่
มักไถ่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวคนรอกับท้ายมันตัว โอ้มือจับปลา
นี่ละบ้าน นั่นแม่นี่แหละ แกที่ต้องเสียแม่ได้เก็บไปแล้ว นั่นนั่นนั่นต้องด่าด่า โอ้ยเป็นเมียจังเอากูใส่ต้องเสียแล้วมึง ลงจมเนี่ย เออ นั่นแม่นี่แหละ เออ เป็นมาหัน
เพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นอยู่ไส เพิ่นเอาปลาไป
สร้างมัน
เอา
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
โอ้ เฮ็ดหยังนอนนี่เนาะ
เฮ็ดนี่ละต้มส้ม
ต้มส้มตินี่
อืม ต้มหลายอย่าง
คือหมอใหญ่แต่เราไปนะ ต้มอีหยังแน่นี่ ปลาอย่างแน่นี่
ปลาสุแนว ปลาควาปลาดุก
ยังไงพอเตีย
ผักอีหยังนี่
ผักขม
โอ้เอาผักขมใส่น้ำ
อืม
โอ้มันสิบ่ขมคักปานหยัง
ขมปานใดหรอก ตัวนี้ละผ้าหมูแซ่บ อยู่ต้นก็มีเด้อบุกฮู้กันน่ะ
เกียงปลากระซุกเลยเด้อ มาได้ถึงมา
เอาเวียด กินเมาๆกินฮ้อนๆน่ะ เห็นไม่ซ่อนบ่ล่ะ เห็นบ่ซ่อนพี่เอ้า อืม นี่มะขามเห็นมะขามบ่
จะใส่แล้วบ่
ใส่แล้วมะขามมันบ่ทันเปื่อยหรอก
ใส่แล้วก็สิกินมะขามอยู่
อืมแซ่บแล้วบ่
แซ่บบ่ติ
แซ่บไปนี่ล่ะมะขามบ่ทันเปื่อย เห็นบ่มะขามนี่ เออนั่นล่ะ พุ่ง ฟาดหน่อยเถอะ เราพุ่งมาได้อ้ำ
ต้มปลา
พุ่งไปแล้วบ่
ต้มปลาค่อใหญ่
ความนั้น อยากจะลด
ฮะ โอ้ เอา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 จะแซ่บครับเอา กินได้พี่น้องมันคักข้าวยังไงเนี่ยเนี่ย เออ
ลงเฟซ
ตำบักฮุงป้าเป็นตะเพชรเห็นไหม อันนี้มียังนอนนี่
จมปลา
ต้มปลาตัวนี้
เสียบปานยัง
โอ้เอาเอาขอมาขอมาขอมา
พี่ติ๊บเขา
หลายขวดเขา
กินบ่กินว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
กินที่แม่หน้าเขา
เดี๋ยว ยังท่านกินง่ายดอก
ยังบ่ทันแล้วอยู่
อืม อุ๊บ
กินไปผู้มากิน
ถึงมาไม่น้อย
มาย่ายน้อยเอา
ธรรมดา
จาดจานจานลูกของอีล่ำนี่เด็นี่เด็หางมัน นี่บอกอีล่ำตัวตัวใหญ่
มันไป